สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
เบียร์ค่ะ
เอค่ะ
เอ็มค่ะ พวกเรา BAM Story
แบมสตอรี่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ตอนนี้เราจอดรถอยู่ที่วัดก็กะว่าวันนี้เป็นวันทำบุญเป็นวันดีเป็นช่วงวันเข้าพรรษา
อ๋อ
ก็เลยตั้งใจว่าจะไปทำบุญให้แม่กันใช่ไหม
มันเป็นทริปวันหยุดยาวเนาะแล้วก็เลยรู้สึกว่าพอหยุดยาวๆเราก็อยากใช้หนึ่งวันสำหรับการแบบทำทริปเป็น one day trip อะไรอย่างเงี้ย
เราก็ตั้งใจว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำบุญก็คือถวายสังฆทานวันเข้าพรรษาก่อน แล้วก็จะไปวัดที่แต่ก่อนเนี่ยเราไปกับแม่ แล้วก็แม่ชอบไปไปแบบถ่าย vlog ไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ว่าเราแวะตรงไหนอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยเผื่อว่าถ้าใครแบบอยากขับรถหนึ่งวันออกนอกบ้านชวนกันไปเที่ยวเงี้ยก็ไปได้
อืม ค่ะ ได้
แล้วก็ก่อนอื่นนะคะ นี่ ถ้าอาจจะเห็นในวิดีโอที่ถ่ายให้แล้วนะ เราทำเสื้อใส่กันเองนะคะสามคนเดี๋ยวไปทำบุญกัน
ไปทำบุญกันค่ะ
อ่า
ค่ะ ก่อนออกเดินทาง เดี๋ยวแวะซื้อเครื่องดื่มเติมพลังก่อนนะคะ โอเค เสบียงเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะพร้อมเดินทาง ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่
อังศิลา ใช่ไหมใช่
หรือเปล่า เดี๋ยวไปรอดูกันค่ะ เจอกันค่ะ ขับรถกัน มีหลายหน้ามากเลย นี่ค่ะ เป็นซาบะที่สั่งมา รถแล้วนะเนื่องจากคนเยอะนะคะ แล้วก็แดดค่อนข้างร้อนนะนี่เมื่อกี้ไปเดินตรงนั้นมานะคะ โอเค อันนี้เป็นวิวรอบๆ โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ stop สุดท้ายแล้วเราก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ริมทะเลที่ตลาดประมงอ่างศิลา
อ่างศิลา
แล้วก็ก่อนกลับนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่าวันนี้เราไปไหนกันบ้าง ถ่ายรูปมาให้ดูแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายได้แบบตลอดตอนที่แวะเพราะว่าก็คนเยอะหลายที่เลย
คนเยอะวันนี้เป็นวันหยุดยาวด้วยค่ะคนเยอะ
ใช่ อ่ะเราไปแวะไหนมาบ้างนะเบียร์
ที่แรก
ทางที่แรกก็จะเป็นร้านติ่มซำ
โกอันอืม
โกอันร้านติ่มซำเนาะ
ค่ะที่เขาบอกว่าคนเยอะมาก
ก็คนเยอะจริงสมสมที่เขาบอกเพราะว่าก่อนไปถึงก็รอคิวประมาณสักสิบคิวแต่ว่าใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีแล้วในการรอเขาก็รันคิวเร็วแต่ว่าคนในร้านก็เยอะเหมือนเดิม
อืม ใช่ อืมอืมอืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เนื่องจากอาจจะเป็นร้านที่เหมือนมันดังในในโซเชียลแหละแล้วก็เป็นร้านที่เปิดใหม่ก็มีทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็คนพื้นที่ด้วย
อืม ใช่
ถ้าโดยส่วนตัวรู้สึกว่าคิวเร็วดีตอนเห็นที่จอดรถก็โอเคกว้างดีตอนแรกอ่ะ
อืมอืมอืมใช่คิวเร็วค่ะ อืมใช่
เข้าใจว่าน่าจะต้องรอนานเพราะว่าน่าจะจริงๆเป็นสิบยี่สิบคิว
เห็นแบบสิบคิวเนาะอืม
แต่ก็แป๊บเดียวก็ได้เข้าแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ เพราะว่าโต๊ะเขาค่อนข้างเยอะค่ะเหมือนมันซอยถี่มากเลยอ่ะมันก็เลยแบบว่าไปเหมือนจุคนได้เยอะไปได้หลายคนค่ะแล้วส่วนใหญ่อะครอบครัวพาครอบครัวไปทางนั้นเลยค่ะที่ไปกินอ่ะ
มันเป็นร้านที่มันไม่ได้นั่งกินนานๆอ่ะมันเป็นติ่มซำเป็น
ใช่มันไม่ได้เป็นกับข้าวแบบว่ากินอิ่มเนาะ
เป็น ใช่ไม่เป็นข้าวเป็นกับข้าวมันเป็นเหมือนของที่ไว้แบบทานเล่นบ้างอะไรเงี้ยไม่ได้มื้อหนักๆนะมันก็เลยไม่ต้องรอคิวนานเพราะว่าคนหนึ่งพอทานแล้วมันก็ลุกไปได้เลย
ก็ อืม อืมแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ราคาใช้ได้รสชาติก็
ก็โอเค
ก็อร่อยนะไม่ไม่ไม่แย่เลยมันมีหลากหลายให้เลือก
โอเคนะคะ อืม เหมือนกุ้งก็เป็นกุ้งเนาะแบบว่าเป็นตัวเพราะมันอยู่ริมทะเลด้วยแหละมันก็เลยแบบว่าของทะเลมันก็เลยแบบ
อืม ต้องถามว่าเออถ้าถ้าพูดกันก็คือวัตถุดิบเขาค่อนข้างดีมันก็สดอะไรเงี้ยของมันก็เลยสดไม่คาว
อืมอืมใช่ค่ะ อืม
คือถ้าสมมติดูตั้งแต่เข้าร้านไปอะร้านตกแต่งสวยแล้วก็ดูบรรยากาศแบบจีนๆน่ารักเหมือน
ใช่ อืมอืมอืม
มีแนวคิด
เหมือน
ในการจัดร้านอะโอเค
เหมือนในหนังจีนเลยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรลงเตี๊ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็คือจัดร้าน่ดีแบบเข้าไปก็เหมือนเป็นจุดให้บริการตัวเองทุกคนหยิบติ่มซำเองเหมือนตามวิดีโอที่เราถ่ายเนอะมันจะมีตู้ให้เลือก่
ใช อืม ใช
พอเสร็จแล้วก็เอาไปให้เขานึ่งให้แล้วก็สั่งเครื่องดื่มแล้วก็รอรับที่โต๊ะอะไรเงี้ย
ใช่
คือทุกอันก็คือคิดมาแล้วก็โอเคดีเมนูก็ดีหลายอย่างมากมีอะไรที่แบบร้านติ่มซำทั่วไปไม่มีอย่างหน้าแบบ
อืมใช่
อย่างหน้าอะไรนะ
ฮัก ฮักเก่าทรัฟเฟิล
เออฮะเก๋ามีเยอะมาก มีรสทรัฟเฟิลแล้วก็มีอะไรที่เป็นแบบ
ใช่ ฮักฮักเก๋าทับทิม
นึ่งเออ
ฮักเก๋าปูฮักเก๋ากุ้งคือฮักเก๋านะมีหลายแบบมากเลย
แล้วก็มีนึ่งอะไรนะ น้ำ
อ่ากุ้งนึ่งซีอิ๊วกุ้งนึ่งมะนาวคือทุกอย่างนึ่งมะนาวมีหมดเลยทั้งกุ้งหอยเชลล์ปลาหมึกก็มี
เปรี้ยวๆอ่ะเออ เออนึ่งมะนาวหมึกนึ่งมะนาว
คือของทะเลคือมีหมดทุกอย่าง
จริงๆมันก็มีแบบที่เราไม่ได้กินพวกบักกุเตหรือว่าพวก
มันร้อนด้วยเนาะ
ต้มอะไรเงี้ยเออ
มันร้อนนะกินไม่ไหว
ด้วยความช่วงที่เราไปกินมันเป็นช่วงที่เหมือนว่าอากาศมันก็ร้อนร้านมันก็ไม่ได้ร้อนมากหรอกแต่เรารู้สึกว่าเหมือนพออากาศร้อนๆก็ไม่ได้อยากกินของร้อนๆในร้านก็มีแบบ
ใช่
ให้ฟรีชาชาร้อนชาจีนอะไรเงี้ย
ชาร้อนแล้วก็น้ำ
พวกน้ำอะไรเงี้ยก็ดีเนื่องจากเหมือนเป็น
ใช่
เป็นติ่มซำมันเหมือนเป็นของใต้เลยเนอะร้านจะเป็นโกอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
มันก็เลยรู้สึกแบบ feel อารมณ์ใต้จีนจีนใต้ภูเก็ตใช่อะไรอย่างเงี้ยที่มันมีของกิน
เออใต้จีนใช่ใช่ กินติ่มซำตอนเช้า
ใช่กินติ่มซำตอนเช้าแล้วพวก
เออเพราะว่าเขา
พวกโกโก้พวกชาอะไรเงี้ย
เขามีขายอาหารเช้าเยอะนะแบบว่าเมนูอาหารเช้าพวกไข่กระทะเมนูอเมริกันเบรกฟาสต์อะไรของเขาอะเยอะ
ก็ค่อนข้างดีไม่ได้รสชาติ อืม
อืม
น่าจะเป็นประมาณนั้น
ก็สรุปแล้วนะก็คือถ้าเกิดใครมาเที่ยวบางแสนอ่างศิลาซึ่งมันไม่ไกลอ่ะก็แวะกินก็ดีคือมันก็เป็น stop
แต่แวกเดียวกันใน
ใช่สามารถเป็น stop แรกที่แวะไปได้ก็เหมือนถ้าเกิดใครกินข้าวเช้าเบาๆมาแล้วอะไรเงี้ยก็มากินกลางวันมาชิม
อืมใช่ค่ะ แบบแวะ อืม มาลองท้องอืมใช่
เออมาลองชิมดูก็ควรจะแวะมาแต่ถ้าช่วงเทศกาลหรือวันหยุดยาวก็จะคนเยอะนิดนึงแต่เขาก็ไวอะไรเงี้ยแต่มันจะแค่อึดอัดเพราะว่าโต๊ะมันจะค่อนข้างติดกันอะไรเงี้ย
ไม่ไม่แนะนำ ใช่ใช่ โต๊ะมันใช่โต๊ะมันถี่
รสชาติดีถ้าอยากลองอะไรใหม่ๆก็แวะก็แนะนำให้มาลองร้านโกอานแล้วก็ทริปเราอ่ะคือทริปเติมพลังบุญเนาะเราไปทำบุญทำสังฆทานมาเข้าพรรษา
ใช่ ถ้ามา
แล้วก็ตั้งใจจะมาวัดหนาจาซึ่งมันก็อยู่อ่างศิลาเหมือนกันใกล้กันมากคือพอกินโกอ่านเสร็จแป๊บเดียวประมาณห้านาทีก็ก็ไปวัดหนาจาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ปกติเราเราเคยมาหลายครั้งแล้วเนาะเออแต่
เรามาหลายครั้งแล้ว มันเป็นวัดจีนต้องเป็นแบบเรียกว่าวัดจีนเลยที่สวยๆเรามาตั้งแต่ตอนที่กำลังเริ่ม
กำลังกำลังทำ
สร้างชั้นสองชั้นสามอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือมาแล้วแบบครบหมดแล้วเสร็จหมดแล้วคราวนี้มาดู
ใช่แล้วมันก็ขยายไปด้วยก็แต่ก่อนเนี้ยถ้าเกิดว่าใครเคยมาวัดนี้อะค่ะวัดจีนวัดนี้วัดนาจารวัดเนี้ย เขาก็จะมีแก้ปีชงอยู่แล้วแบบเต็มเต็มรูปแบบก็จะแก้แบบขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสองขึ้นขึ้นไปทำแต่ปีเนี้ยในส่วนของการแก้ปีชงอ่ะจะอยู่ด้านข้างเลยถัดมาจากลานจอดรถแล้วก็เป็นที่แก้ปีชงเลยมาไหว้ในส่วนของจุดต่างทำจุดต่างๆแล้วก็จนถึงสิ้นสุดที่คือเอาของที่แก้ปีชงอะไปเผา
ใช่ ใช่ อ่า
แต่ส่วนใครที่ไม่ได้แก้ปีชงอะค่ะก็ไปเที่ยวได้ตาม
อืม
ต้องเรียกว่าเอ่อ
เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอืมของจีนนะคะ
เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอะไรเงี้ยเทพองค์เทพต่างๆอะค่ะ
อย่างเช่นเจ้าแม่กวนอิมมีแปดสิบสี่ปาง
ก็
แล้ว
เทพเจ้าไถ่สวยเอี๊ยะของแต่ละคนแต่ละปีอะไรเงี้ย
ไทยสุเอียะ ใช่
เห็นคนที่นั่นเขามีคนพูดว่าที่เนี่ยมีแค่ที่นี่ที่เดียวมั้งในในในเมืองไทยอะที่มีไถ่สวยเอี๊ยะที่ประจำของแต่ละปี
ปีเกิดแต่ละปี ใช่
เพื่อที่จะเวลาที่เป็นปีชงอะเราก็จะฝากดวงไว้กับท่านให้ท่านแบบแก้ปีชงให้เราอะไรเงี้ยให้ท่านคุ้มครองแล้วก็ให้มันแคล้วคลาดให้มันผ่าน
อืม อืม
ปีนั้นๆเข้าไปได้อะไรเงี้ย
นี่นี่ไงไทยโซเอนี่เขาไปดูมา
เนี่ยเทปนี้ นะก็คือของแต่ละคนน่ะก็จะมีแบบประจำ
เขาทำแบบนี้ด้วยนะ ไอ้ ค่ะ
ประจำปีเกิดของตัวเอ่งเป็นเทพองค์ที่คุ้มครองเออ
ใช ชะตาชีวิตดูแลชะตาชีวิตของของแต่ละปีอ่ะใช่
ที่เราฝากชะตาไว้ใช่ใช่
ลองไปดูกันนะคะ
แต่จริงๆก็มีเทพเจ้าทุกองค์นะไม่ว่าจะเป็นแบบฮกเลิกซิ่ว
อ่าเยอะ
โอ้เยอะ
จี้กงหรือ
เยอะ
มาก
อะไรเงี้ยคือเทพเจ้าจีนก็คือมาหมด มาครบ
คือถ้าถ้าใครลูกหลานชาวจีนนะก็มาก็
รวมกันอยู่ที่นี่
ก็ดีค่ะเพราะ
ดีก็มีหลายตึกสวยประติมากรรมสถาปัตยกรรมสวยมีเทพให้ไหว้แบบคิดว่าน่าจะน่าจะหลายๆองค์ที่ทุกคนแบบ
สวยมากเลย ใช่ใช่สวยสวย ครบเลยอะครบเลยค่ะ
เออแล้วถ้าใครชอบพวกวัตถุมงคลที่จะพกติดตัวไว้แล้ว
นับถือและ
ใช่ไม่ไม่แพงด้วยนะอืม
มันทำให้รู้สึกดีอะไรเงี้ยอ่าไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบบ
ไปได้มาด้วยนะแก้ชงเพราะเราชง
ใช่
ใช่อะอย่างเงี้ยอย่างที่
ใช่
เนี่ยค่ะ
มันเป็นแก้ชงที่แบบ
ร้อยเก้าเก้าเองถูกมากเลยแล้วอันนี้คือถึงปีหน้าชงปีไหนชงก็คือไม่ต้องซื้อใหม่นี่เขาบอกว่าใส่ได้ทุกปีทั้งปีเลย
ใส่ไว้ได้ตลอดใช่ ใช่
ไม่ต้องแบบซื้อใหม่ปีนี้ชงปีนู้นชงไม่ต้อง
ก็เป็นประจำวันเกิดนะอันนี้ของเอ็มวันพุธก็สีเขียว
ใส่ได้ตลอดไป ใช่ค่ะ
ก็ถ้าเกิดใครมีปีชงแล้วยังไม่ได้แก้หรือปีหน้าใครรู้ว่าตัวเองอ่ะถึงปีชงอะเนาะ
ใช่
อืม
แล้วต้องการที่จะแบบพอหลังจากตรุษจีนแล้วอ่ะเขาจะแก้ปีชงกันไหนๆก็มาทำบุญและก็ได้มากินอาหารทะเลมาใช้เวลาในวันหยุดแบบให้มันเต็มที่แล้วก็จุดสุดท้ายที่เรามาก็คือตลาดเนาะ
ที่ เดี๋ยวว่ามันมีหลายจุดค่ะ ใช่ นี่ ใช่
ทุกครั้งก็คือก่อนที่จะกลับก็จะต้องแวะตลาดซื้อกะปิน้ำปลา น้ำ
ของซีฟู้ดของสด
อาหารซีฟู้ดก็คือ่แบบกุ้งเกิ้งอะไรเงี้ยเอาไปในการแบบกลับไปทำกับข้าวกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ของประจำบ้านเราก็จะเป็นพวกแบบข้าวหลามช็อต
ใช กุ้งแห้ง ใช่ต้องซื้อกลับไปฝากพ่อพ่อชอบกินข้าวหลาม
พ่อชอบกินอะไรเงี้ยฉะนั้นก็ถ้าใครมาที่นี่คือมีตั้งแต่ผักสดอาหารทะเลสดของแห้งกุ้งแห้งที่เราต้องซื้อแบบเป็นโลโลกลับบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็เตรียมมานะคือมีครบแน่ๆมาแค่ที่เดียวก็คือครบเสร็จแล้วก็เดินทางกลับกันได้เลย
อืม ซื้อไปตุนไว้อะใช่ อืม ใช่ค่ะ
งั้นวันนี้ทริปเราก็น่าจะน่าจะ complete ในการที่มาทำทั้งหมดแล้วเนอะที่อยากทำอะไรเงี้ย
ใช่เดี๋ยวอาหารทะเลจะกลับไปกินที่บ้านแทนค่ะจะไปทำข้าวผัดกินกัน
มีข้าวผัดมีทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยไงยังวันนี้ก็ไปก่อนนะทุกคน
ถ้าบ้านใครนะคะมีวันหยุดหนึ่งวันแล้วก็อยากออกมาเที่ยวกันไม่ไกลจากกรุงเทพก็บางแสนพัทยานั่นแหละใกล้ๆเนาะได้แบบทำบุญไหว้พระ
อืม อืมของกิน
ทานข้าวบางคนก็ไปทานอะไรอะไรอร่อยๆก็
ใช่
ออกมาทำกิจกรรมกันได้เหมือนเราสามคน BAM นะคะ BAM Story แล้วก็ฝากนี่นะเรามีเสื้อนะคะมีถ่ายให้ดูสั้นๆด้วยนะคะเสื้อที่พวกเราทำกันเองอะของเบียร์ก็ได้อาจจะชัดกว่า
ของพี่แบบเป็น best
เป็นเสื้อสามคนพี่น้องนะ
sister
Best Sister โทษทีค่ะ <laughs> ยืดมาแล้วก็
พี่แบบเป็น best sister forever
forever นะคะ โอเค ไปสั่งได้นะคะ เราทำเสื้อลายของเราเองที่
ใช่ค่ะมีหลายลายเลย
uh, one and only by BAM นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ก็ Facebook แล้วก็ Instagram มีของขวัญแบบเยอะแยะหลายอย่างเลย
ใช่ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
เจอกันทริปหน้าแล้วก็คลิปหน้าด้วยยังไงก็ติดตามกันกันได้เลยนะคะ
คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วค่ะบ๊าย
ไปแล้วค่
บ๊าย
บาย
ะ
บาย